สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่จังซีลอนนะคะภูเก็ต จะให้ดูพอดีมันมีโชว์พลุอีกแล้วชอบอ่ะ สวยดีให้ดูนะ จบแล้ว พอดีรอของกินอยู่ รอหาของกินอยู่ ไม่รู้จะกินอะไรไม่เคยมา ก็มีเยอะนะคะ มี เค เอฟ ซี มีแม็ก มีโออิชิบุฟเฟ่ข้างหลัง แต่แบบคนเยอะมาก แล้วก็มีทูคอฟฟี่ ก็ยังเดินไม่หมดนะ แต่แบบกว้าง กว้างมาก รอ รอ รอกินข้าว ก็ถ้ามีโอกาสนะเพื่อนๆก็ลองมาเที่ยวดู ชื่อว่าจังซีลอนนะ เป็นคล้ายๆห้างอยู่ตรงหาดป่าตอง ไปแล้วนะ ไปหาของกินก่อน บ๊ายบาย